เพื่อนๆครับ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดังเพชรบุรี ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อศรเดชนะครับ ลูกชิ้นเนื้อวัวที่นี่อร่อยมากนะครับ อันดับหนึ่งต้นๆของเพชรบุรีเลยนะครับ วันนี้เป็นนายอยากกินนะครับ ก็เลย ให้พ่อพามานะครับ นะครับดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับ นี่มาประมาณสองสามทุ่มนะครับนี่เข้ามากินตอนดึกแล้วนะครับ นี่นะครับ วันนี้พาแม่จิ๋วมากินด้วยแล้วกันนะครับ เป็นนายสั่งบะหมี่ลูกชิ้นนะครับอ๋อ กำลังอร่อยเลยนะฮะ
อร่อย เส้นบะหมี่ยาวมาก เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านที่ เรามากินแคบหมูกัน
ก๋วยเตี๋ยวร้านศรเดช
ก๋วยเตี๋ยวร้านศรเดชเด้
อืม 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 ป้าย ศรเดชเชียวชวนชิมด้วยของพิจารณา เดี๋ยวรอแป๊บนะรอแป๊บเดี๋ยวเป็นนายจะ เดี๋ยวให้ดู มาแล้วโอ้เป็นนายมาแล้ว
มาแล้วลูก ขอซ่อมกันหนึ่ง
แต่ของพ่อ
ว้า
พ่อไม่ต้องกินเปลือง
ว
ค่ะ
เอาก่อนกินบอกเพื่อนๆหน่อย มาแล้วอะ
รอซ่อมก่อน
มาบอกเพื่อนดิ
อย่าเพิ่งรอซ่อมกัน
เดี๋ยวเขากิน
รอซ่อมก่อน
เอา
แม่
อ่ะเข้ามาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อ่ะบอกเพื่อนๆ
แม่ชิมก่อน
เพื่อนเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกัน อย่างแรกปรุงรส
แม่ หนูใส่ใส่พริกนิดเดียวนะน้ำส้มได้นิดหนึ่งเพิ่มความเปรี้ยว ความหวานไม่ต้อง
ความหวาน
ความหวานไม่ต้องค่ะ เอาแค่นิดเดียว
แล้วพ่อมัน
เพราะว่ามันหวานแล้ว
เวลาบอกพ่อมันเติมเต็มไหม
ไม่ได้ค่ะต้องเติมนิดเดียวพอ
พ่อมันเติมแบบกดสองสามที
แล้วก็คนก่อน ก็แม่ขอชิม กินได้ พริกเขาเผ็ดนะ
ก็บอกแล้วพี่เพจบอกไม่บอกบอกไม่ต้องเติมบอกพี่มันเผ็ด
แม่เติมแม่เติมให้ หนูหนูไม่เผ็ดแต่แม่แค่บอกอย่างนั้นเฉยๆแม่ชอบกินเปรี้ยว
แม่
หืม
รอแป๊บนึง
เออ ให้มันหายร้อนก่อน เป่าด้วย
เป่าก่อนได้ไม่เป็นไรเพื่อนจะได้รู้ว่าเป่า
กัดด้วยลูก อืม แม่ช่วย แม่ช่วย
โชว์ลูกชิ้นให้ดูหน่อยดิ ใกล้ๆกล้องหน่อยใกล้ๆกล้องช้าๆช้าๆเออ เคี้ยวนะเคี้ยว ค่อยๆเคี้ยวนะอย่ารีบกลืนเราซดน้ำตรงนี้ ทำไมไม่กัดเลย
ทำแบบแม่บ้าง
จะสามารถทำแบบนี้ก็ได้ อ่า
เพื่อนเหลือแต่ลูกชิ้นนะเนี่ย อืม อืมเหลือแต่ลูกชิ้น อืม อ่านะครับเผลอแป๊บเดียวก็กินเกือบหมดแล้วนะฮะ
ไม่ต้องรีบนะ
เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะเวียนมานะครับถ้าเพชรบุรีก็ตลาด
ค่อยๆเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดละเอียด
สิบแปด เมตรนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นะครับร้านศรเดชนะครับอร่อยถูกปากแน่นอนครับ สวัสดีครับ
หมดแล้ว